อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ เริ่มรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาท สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปรับเหรียญนิดหน่อยที่อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์หนึ่งเหรียญนะครับ แถวปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ เริ่มรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้ห้ามขัด ห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ด ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยมีรอยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ บางทีถ้ารอยเยอะๆ เนี่ยราคาไม่ถึง 3,000 นะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันชัดๆ กันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ สตาร์ทที่ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยห้ามขัด ห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ด ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราซูมใกล้ๆ เนี่ยจะมีรอยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่ ไอ้ตรงโล่ของเขาเนี่ยจะมีรอยนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้ามีรอยนะฮะ ทำให้ราคาตกได้นะครับ ยิ่งข่าวมานะครับ เถ้าแก่ผมฝากมาวันสองวันนี้ ราคาเขาจะปรับลงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจหรือว่าค่าเงินเนี่ยทำให้ราคามันก็อ่อนลงตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีก็รีบขายนะครับ ไม่งั้นราคาอาจจะตกมากกว่านี้ได้นะครับ เหรียญนี้นี่ถ้าประวัติของมันก็คือว่าสมัยอังกฤษล่าอาณานิคมนะครับ เหรียญนี้เนี่ยผลิตที่เมืองบอมเบย์ประเทศอินเดียนะครับ อังกฤษเอาเหรียญนี้มาใช้จ่ายในแถบมลายูนะครับ หรือว่ามาลายานั่นเอง ส่วนใหญ่จะเจอเยอะแถวมาเลเซีย หรือว่าแถวชายแดนภาคใต้นะครับ ก็เลยพวก นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลานะครับ เจอเยอะนะฮะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง อย่างเช่น พัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี อะไรประมาณนี้ ก็เจอเยอะ หรือจังหวัดอื่นๆ หรืออาจจะเป็นจังหวัดแถวภาคกลาง ถ้าว่าสมัยปู่ย่าตายายเนี่ยได้อพยพจากภาคใต้ไปอยู่ภาคกลางอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็พาเหรียญนี้ไปที่ภาคอื่นด้วยนะครับ ก็อาจจะเจอด้วยสำหรับเหรียญนี้ รุ่นนี้ถือว่าแพงกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็หาง่าย เป็นเหรียญยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ระวังมิจฉาชีพเขาอาจจะหลอกให้โอนค่าใบรับรองจากสมาคมอะไรของเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ 1 ดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อ หรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี 2 รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพตนะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ ท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ